สวัสดีครับผมทำไมวันนี้ต้องตบอยู่คนเดียวอ่ะ
เอาใหม่ก็ได้เอามา
อ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
ไอ้ย แกแขนเหรอ
ใช่เรามาอยู่กับวง Dreamcatcher วงนี้เต้จะแบบ Zero Knowledge เลยใช่ไหมจริง
ไม่รู้จักแน่
Dreamcatcher เนี่ยเป็นวงจาก แต่ชื่อค่ายชื่อน่ารักมากเลยรู้ป่ะ Happy Face Entertainment
ๆเป็นอีโมจิตัวเหลืองนะยิ้มปะ
ใช่ ใช่จริงๆ แต่ว่าตอนหลังๆเขาเปลี่ยนเป็นแบบนี้ละเห็นปะมันจะเป็นแบบว่าหน้ายิ้มสีแดงแทน
อืม
อาจจะเปลี่ยนสีนะ จริงๆ ค่ายเนี้ยจะมีวงก่อนอันนี้ชื่อว่าดาวชาเบตแล้วก็วงวงมินเนี้ยวงเนี้ยชื่อวง Dreamcatcher รู้จัก Dreamcatcher ใช่ปะไอ้อาจารย์แห่งนักฝันมันนั้นคอนเซ็ปต์ของนางก็จะเป็น feel เหมือนแม่มดมีฝันมีความคิดประมาณเนี้ยอยู่ใน loop ประมาณนี้
มันคือที่ดักฝันร้าย
ใช่ทีเนี้ยคอนเซปต์ของวงนางก็เลยจะออกมาเป็นแบบ dark เลยอะแต่ไม่ใช่วงที่แบบว่าฮ่า
ก็คือมาพร้อม
วง
ชุดสีดำผ้าลูกไม้
ถูกอืม หรือว่าไม่ดำก็แดง อยู่อันเนี้ยดำแดงม่วงแดงขาวดำวนอยู่อย่างนี้
อ่ะให้ทายต้องมี choker ใส่ choker ด้วยต้องแบบทาปากแดงเข้มๆอ่า
มี มี อืมหรือไม่ก็ปากดำ อืมกิโมโนอย่างเงี้ยครบ
มาแบบมาแบบลึกลับอ่ะ
ใช่แล้วก็เลยจะพาไปดูเพลงตั้งแต่เพลงเดบิวต์เขาก่อนนะครับแล้วก็จะเลือกมาให้ฟังประมาณสามเพลงที่เป็นเพลงที่แบบเพลงท็อปฮิตของเขาหน่อย เพลงแรกเนี่ยชื่อว่า Chase Me นะครับผมเป็นเพลงที่แบบว่า
อืม
<laughs> ดูก็รู้แล้วมีพิธีพิธีกรพิธีกรรมเลย
โอ้โหเหมือนอีนี้เลยอ่ะเหมือนเมื่อกี้ปกของคลิปเหมือน
เนี่ย โลโก้
มันจะมีหนังฮอลลีวูดอันนึงที่เป็นแม่มดอะ
จำหลายเรื่องเลย
ไม่ไม่ที่มันเป็นแบบเด็ก high school แล้วเป็นแม่มดกันสามสี่คนอะ
อ๋อจำไม่ได้แต่คุณเหมือนกัน
เก่าแล้ว เราต้องรู้แหละว่าเก่าแล้ว
คอนเซ็ปต์ก็จะเป็นแบบ เนี่ย มาชุดทึมๆดำๆแล้ววงเนี้ยเต้นดีมากบอกเลยครับทุกคน
자꾸 나만 보면 안 된 대.
เต้นแบบบ้าพลัง
짜릿한 걸 원할
ใส่
จริงๆ
뿐 인 데
เต็ม
ใช่
텅 빈 사람들 꿈속은 따분하잖아. 어제 간단하게 스릴러 오늘은 뭘 해볼까? 발칙한 장난을 시작할 거야. 어딘가 몰래 다가가서
นี่คือมาจับผีเหรอ
ใช่
ล่าท้าผี
<laughs> เนี่ยดูดิ
조용한 세상이 잔뜩 소란해질 거야. 막을 수 있니? 막을 수 있니? 한번 날 잡아봐. 아슬아슬 거리에서
ฉันเข้าใจเธอแล้วว่าทำไมถึงบอกเหมือนเคเหมือนเจป๊อปเหมือนเจร็อก
ใช่เพลงเจร็อกเลย
ใช่ beat แบบนี้เลยอ่ะ
แบบต้องโดนตีของ
อืม
뭐가 나쁜 거니 도대 체?
แต่แต่ท่าเข้าไปในกระลังเลยท่าเมื่อกี้ดึงปุ๊บ
뿐인데
ดึงไม่น่าสนใจ
한 척 베어물고서 어, 지금 나이란 게 뭔데? 그래 나를 맞추려 해.
เนี่ยฉากเมื่อกี้ใช่ไหมที่บอก
ใช่
위에 일곱 가지 작은 놀이를 선물해 매일
เหมือนจะ summon ใครสักคนขึ้นมา
꿈속에 가득 던져 종이를 몰아치듯 어지럽힌 걸 baby. 포근한 베개가 조금 축축해질 걸. 막을 수 있니 막을 수 있니? Chase me 한번 날 잡아봐. 아슬아슬 거리에서
ขนลุกอยู่ไม่เห็นอีกทีก็
떠나는 적이 없는 걸. Chase me 그래 날 찾아봐. 아무도 멈출 수 없어. 날 더 잡을 수 없게 다른 곳에 몰래 숨어들 거야. 너무나 바쁜 걸 아직 갈 데가 많아 나. Chase me 호기심 가득한 상상을 다 펼쳐볼 거야. 나를 짓궂다고 해도 또 나쁘다고 해도 잘 몰라줬어 난 이렇게 바로 나인 걸. Oh, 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 oh. 날 비쫓는 네 모습 가까워져 오는데 그렇게 쉽게 잡힐 내가 아냐. Chase me 계속 날 쫓아봐 더 끝까지 숨이 차게. Dangerous 내 트릭은 매일 새로워. 또 어딜 갈까? Chase me 그래 날 찾아봐. 아무도 멈출 수 없어. 날 더 잡을 수 없게 다른 곳에 몰래 숨어들 거야. Chase me, Chase me, Chase me.
ถามน้องไม่ได้นะเพราะน้องก็งงเหมือนกันดี ถามน้องไม่ได้เหมือนกันเพราะน้องลืมประมาณสองสามรอบก็ยังงงอยู่ว่าคืออะไร แต่ให้เดาก็เหมือนเป็น feel เด็กผู้หญิงเจ็ดคนเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นคนที่แบบเออเคยอยู่ที่นี่มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วผมชอบนะคือตอนท้ายของ เอ็ม วี เนี่ยจะเป็น spoil ของ intro เพลงถัดไปที่เขาจะปล่อย
ก็คือ
แต่งล่วงหน้า
เออ
เห็นปะนั่นแหละอ่าอย่างที่บอกวงนี้คอนเซปต์มันจะเป็นคล้ายๆกับประมาณนี้เกือบหมดเลย แล้วทำให้คอนเซปต์ของวงเขาค่อนข้างแข็งแรงแต่แข็งแรงก็คืออย่างนี้จริงๆเลยนะ
อืม
แบบไม่เปลี่ยนไม่ไปไหนเลยอ่ะมันเลยทำบางครั้งเขาก็เลยมี
ผลตอบรับดีไหม
ดีเป็นบางกลุ่มผมว่าคือมันจะมีกลุ่มคนที่ชอบเปประมาณนี้กับกลุ่มคนที่ยังอินกับเกิร์ลกรุ๊ปที่แบบว่าแล้วเออไหวๆ
อ่ะอ่ะ ใช่ใช่ ความ growth เนาะความโกธิกเนาะ
ใช่ความแบบนั้นเนี่ยอ่ะเราจะมาดูเพลงที่ค่อนข้างทำให้วงนี้ขึ้นเป็นกระแสขึ้นมาเลยชื่อว่า You and I
วงนี้ปัจจุบันยังมีอยู่ไหม
แต่ก็ยังคอนเซ็ปต์เดิม ยังมีอยู่ยังมีอยู่ครับ มีอยู่พักหนึ่งเออมีหนึ่งคนในเนี้ย เป็นจีน แล้วก็กลับไปแข่งอีที่เนเน่มาด้วยมันจะไม่ผิด
หรอติดไหม
ใช่ ไม่ไม่ติด อันนี้โตแล้วน่าจะแบบสองสามปีสองปีที่ผ่านมาสามปีไม่เกิน
สองพันสิบแปด
อืม
듯 스르르 스르르 곁에 아무도 모르게 다가갈게 now oh now 수많은 수많은 별이 너만을 너만을 비추길 헤매지 않게 눈을 떠봐 내 손을 잡아봐
ปีกผมสวยมาก
꿈속에만
เพลงนี้กับเพลงเมื่อกี้ห่างกันนานไหม
สามสี่ปี บอกแล้วแต่เขาคงคอนเซ็ปต์และสไตล์
ใช่
สไตล์เขาคงเลย
อืม ดนตรีคือเหมือนเดิมเลยอ่ะ
ไม่ใช่ก็คือเจล็อกมาเลยอะนี่ผ่านมาประมาณสี่สามสี่ปีได้เลยนะ
เออ
ใช่ คือผมบางทีมีเพื่อนที่แบบเต้น cover วงนี้เหมือนกัน เพื่อนบอกซ้อมคือคือตายเหนื่อยแบบเหนื่อยมาก ถ้าเกิดถ้าแบบเต้นเต็มๆเลยนะ อย่างเพลงนี้มีเล่นพ็อปแบบไม้เท้าที่ซ่อนไว้อยู่ด้วยแล้วปุ๊บออกมาเป็นไม้เท้ามายากล
อ่า
그곳은 위험해 no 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 way 스르륵 스르륵 잠든 스르륵 스르륵 꿈에 아무도 모르게 들어갈게 now oh now
นึกถึง Conjuring ไงที่ใช้กล้องถ่ายอย่างเงี้ย
กล้องโบราณมาก
เออ ใช่ ไม่มีใช้แล้วค่อยสมัยนะ
เนาะ
เอออุ๊ย
มันเหมือนกล้องที่เราถ่ายตอนสมัยลูกติดบัตรเลย
อืมของผมว่าต้องดิจิตอล
그렇게도 원한 너와 내 시간들 baby 이제는 나와 함께해 문을 열어줘 가득 품에 안고 하나 된 순간 달빛을 모두 담아 끝이 없는 저 하늘에 내가 빛이 돼줄게 언제나 꿈처럼 눈을 감아 내 손을 잡아봐 다 잊어버려 혼자였던 시간 까만
ยังคงซัมมอนต่อไป
ยัง ใช่
네 편이 돼줄게 baby 이제는 나와 함께해 Baby you and I
ผมกระดูมาแล้วหนึ่ง
Baby you and I
ถ้าจบมันต้องแบบเอออยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
เคล็ดคอเคล็ดแทน
ใช่อะอันนี้อย่างที่บอกนะครับ แล้วก็จะพามาดูอีกเพลงหนึ่งแล้วกันเพลงนี้เป็นเพลงชื่อว่า Scream ซึ่งผมชอบไอเดียของเขานะ คือเพลงนี้อ่ามันอยู่ในช่วงของหนึ่งคนที่ไปแข่งที่จีนพอดีเขาก็ไม่ปรับสมาชิกเหลือหกคนนะ
อืมอืมอืม
เขาหาหนึ่งคนมาเต้นเป็นลายคนที่เจ็ดแล้วใส่หน้ากากไว้ เออรู้สึกว่า
แต่ว่าแสดงว่าก็จะไม่มีท่อนร้องของน้องถูกไหม โอเค
<laughs> ถ้าพูดตรงๆก็คือปกติน้องก็ไม่ค่อยมีท่อนร้องเยอะอยู่แล้วเพราะด้วยเป็นคนจีนละมั้งอาจจะเรื่องภาษาเรื่องอะไรหลายอย่างเลยทำให้เออท่อนร้องน้องไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีท่อนร้องอยู่แล้ว อืม เออความความลำบากลำบนของบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปเนาะคือการแบ่งท่อนร้อง
ใช่บางวงคือแบบ เราไปไหนอะลองแล้วลองบางคนอะไหนอะ
เออคือแบบ เฮ้ เฮ้
หาไม่เจอหาไม่เจอเลยดีเดียอ่ะเราจะรู้ด้วยกันนะเพลง Scream
อันนี้ออกสองพันยี่สิบ
ใช่ เริ่มมีการเปลี่ยนดนตรีนิดนึงละ
가 려진
นิดนึง
เดี๋ยวต้องรอท่อน
อืม
ท่อนท่อนกลางๆท่อนแยกท่อนอะไรเงี้ย
비 로 물 들여 지 네.
ใช่
Tell me why I don't lie. 차가운 바람은 불고 시선이 느껴져 와 혈관을 타고 흐르는
พลังพิเศษอ๋อ
Oh pain 묶여진 두 손 저려오는 이 느낌 모두 내게 돌을 던져도 벗어나지 못해. 하나도 난 재미 없어
เห็นปะใส่หน้ากากหนึ่ง
누 구를 위해
อ๋อ
คนใช่
서 인지 누가 좀 말해줘 Tell me.
วันนี้ ซี จี เยอะมากเลย
ถูก <laughs> พวกนี้
จริงจังอะ
불 길 위에
จริงจังอะ
เล่นจริงเล่นใหญ่มาก
Please I don't want to scream.
อ่ะใช่ทำนองไม่เหมือนสองเพลงแรก
ใช่เริ่มเปลี่ยนแล้ว
Please I don't want to scream.
แต่คือ beat ยังหนักแน่นนะแต่ว่า
ใช่
ไม่ไม่ไม่ J-rock จ๋า
อืม ใช่เออมีการแบบมีเรื่อง อี ดี เอ็ม ใส่เขาเล็กๆน้อย
เออ
가면제 트릭 가소로 freak 거친 증오가 나 무작위 속에 target 타오른 갈증 삼켜도 위선은 다 내 탓이라 해. 내 원래 열친 절벽 위에 후회만 남을 선택이 돼. 날카로운 칼날처럼 날선 말이 상처 되어 파고들어도 끊지 못하는 숨 하나도 난 알 수 없어. 누구를 위해서인지 누가 좀 말해줘 Tell me. 피어오른 연기 속에 난 Please I don't want to scream. Seven, eight, nine, 눈을 뜨 눈을 뜨 모두 떠난 후 다시 눈을 떠 사라져버린 흔적 Can't believe me. 슬퍼하지 마라. No more, no more, no more. 난 No more, no more, no more. 어, 어, 네가 본 모든 걸 잊어. 아무 일 없었다 믿어. 그렇게 하나둘 모두가 미쳐가. I just wanna make you scream. 모두 나를 보고 scream. I just wanna make you scream.
To be continue
คือตลอดบอกแล้ว ความเท่ของที่นี่ก็คือว่า continue ไปเรื่อยๆ
เหมือนหนังภาคต่ออีกนิดนึงก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์เจ็ดภาคอะ
แต่เพลง น่าจะเกินเจ็ดห้าแล้วตอนนี้คิดดูดิอ่าวงนี้อย่างที่บอกก็จะเป็นความแปลกใหม่ของฝั่งเกาหลีพอสมควร เพราะอย่างที่บอกคือมันยังคงเข้าไม่ถึง
อืม
ความเป็น mass ของเกาหลีแล้วเพราะมันเกาหลียังคงแบบไม่ได้ฟังแนวนี้เออถ้าไม่ใครชอบร็อกไม่ได้ชอบแบบแล้วยิ่งผู้หญิงอย่างที่บอกคือ
อืมอืม ใช่
มันไม่ใช่แค่ girl crush มันมัน feel แบบว่า มันมันดูร็อกอะ rocker สำคัญแบบนี้
ด้วยคือคือเราอันนี้ส่วนตัวคิดว่าคนที่เวลาเขาดู
อืม
เคป๊อปที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปเขาจะติดภาพความสดใส
อืม อ่าอืม
ความน่ารัก
หรือ play in ด้วยอย่างเงี้ย
คือ เออแบบ ไม่ใช่ปุ๊กปิ๊กมันก็ไม่ถึงขั้นปุ๊กปิ๊กแต่ว่าแบบมันจะมีความสดใสกว่านี้แล้วด้วย beat ด้วย beat ของเพลงมันจะแบบไม่หนักขนาดเนี้ย
ปุ๊กปิ๊ก อ่าใช่ใช่ใช่ อืมอืมอืม อืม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 
ขนาดเอาจริงๆขนาด บอยแบนด์อะ บางบางวงเขาก็
บางวงอ่ะ
beat ไม่หนักเท่านี้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่เราฟังมาอันนี้คือล็อกมาก
แต่วงนี้อย่างที่บอกความความความเรียกอะไรนะจุดเด่นของเขาคือเนี่ยเขา keep character ของเขาอย่างนี้จริงๆมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบันเขาเพิ่งล่าสุดเพิ่ง
อืม
comeback ชื่อเพลง Because อะไรประมาณนี้มั้งนั่นน่ะก็คล้ายๆประมาณนี้แต่โอเคว่าจะมีบางบางมุม soft ขึ้นแล้วก็เหมือนมีลูกเล่นเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างแล้วแต่คือ
อืม
character หลักจริงๆ
ก็ยังไม่ทิ้งกลิ่นเดิม
ใช่ก็รู้สึกว่า มันเจาะกลุ่มจริงๆแต่มันเสียดายตรงที่เขาก็วนอยู่ที่แบบว่าสูงสุดอันดับสองอะเวลาเข้าชิงอะก็คือยังยังไม่ได้แต่ว่าไม่รู้ว่าด้วยช่วงเวลาด้วยไหมนะเวลาเขา comeback มา
เขาชนวงใหญ่
ก็คือชนเออชนไม่หมดเลยก็เลยอาจจะด้วยด้วยหลายอย่างที่มันเป็นช่วงที่ comeback มาอาจจะแบบไม่ได้แบบ touch มี room พออะไรอย่างเงี้ยสักเท่าไหร่ก็เสียดายอะไรอย่างเงี้ยพอตอนนี้ที่เพิ่ง
อืม
comeback มาล่าสุดตอนเนี้ยก็มี Astro อยู่
อ่ะ
โซมีก็อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมันมันมันชนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เออ
The Boyz เพิ่ง
อ่ะ
comeback ล่าสุดด้วยอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ฝากวงนี้ไว้ด้วยกันแล้วนะใครที่ชอบแนวสไตล์ประมาณนี้นะครับก็ดูได้หรือจริงๆใครมีอะไรคอมเมนต์เพิ่มเติมมาเนี่ยก็ดูได้หมดนะเพราะเราก็มีคอนเทนต์ครบแล้วปะไทย จีนเกาหลี
จริงจริงยังไม่มีอย่างพี่พูดพูดเขา
อย่างเงี้ย มีไปหนึ่งอันส่วนที่เหลือคือบอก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 มันเป็นหมาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่อยากทำทำแล้วลงไม่ได้
ทำไปแล้วแต่ขึ้นไม่ได้ ลงได้แต่บล็อก
เพราะ ไม่มีลงได้ไม่มีใครดูไม่มีใครได้ดูเลย
เอาว่ะ โอเคครับบ๊ายบายไว้เจอกัน